นะครับฝ่ายกฎหมายก็คงไปดูครับโดยทั่วไปถ้าทำให้เกิดความเสียหายก็คงจะต้องมีการอาจจะต้องมีการฟ้องร้องกันเพื่อทำให้มันเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน วันนี้มีการกล่าวหาพรรคหลายเรื่องหลายเรื่องยังไม่เคยพูดถึงเลยก็เอามาพูดว่าเราจะขายชาติอย่างนี้หลายเรื่องไม่มี ไม่ใช่มันยิ่งกว่าจินตนาการอะผมว่า นะครับเพราะนั้นการที่มาเอ่ยชื่อตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมีหลักฐานเอ่ยเลยครับแล้วก็ผมดูแล้วรายชื่อย่อๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครเกี่ยวพันกับพรรคเพื่อไทยโดยตรงนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องก็มีเหตุผลในการอธิบายแล้วนะครับอย่างไปพูดถึงมอม้าเขาก็บอกเขาดูแลตามหน้าที่แล้วก็ได้มีการช่วยเหลือแก้ไขทำให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายก็ได้รับเงินชดเชยคืนไปแบบนี้เป็นต้นว่าเขาทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยโดยมีหน้าที่โดยตรงที่เขาดูแลสคบหรือว่ามีบางส่วนที่ถูกกล่าวหาก็เขาก็เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนานแล้วออกไปนานแล้วเอามาโยงกับพรรคเพื่อไทยไม่